ตะลุยคาเฟ่สามร้านแล้วก็แบบว่าสอนทริคการถ่ายรูปแบบแอบแอแอบแอค่ะทุกคน วิธีการถ่ายรูปของเนทลงใน ไอ จี เนี่ยเลยก็คือวิธีแรกเลยก็คือพยายามถ่ายให้ตัวเองแบบว่าสูงมากที่สุดแบบเท่าที่จะสูงได้ก็คือนี่เหมือนผีแพงนี่เหมือนผีแพง ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่าเช็คอินลง ไอ จี ภูเก็ตเช็คอินเช็ค เห็นไหมคะทุกคน อุ้ยอันนี้เจ็บจริง เห็นไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ของเราแดนซิ่งแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะที่เราได้ร่าเริงแบบนี้นะคะ เราอยู่ที่จังหวัดอะไรภูเก็ตอามาดาอามาดาเจนเซนมิสแกนภูเก็ตค่ะทุกคนคือวันนี้เนี่ยด้วยความที่แบบว่ามีคนถามเนทมาเยอะมากว่าน้องเนสซี่คะถ่ายรูปยังไงใน ไอ จี ให้มันดูแบบว่ามี taste มากเลยวันนี้เราจะมาตะลุยคาเฟ่สามร้านแล้วก็แบบว่าสอนทริคการถ่ายรูปแบบแอบแอแอบแอค่ะทุกคนปาเดี๋ยวเราไปกันเลยร้านแรกแต่ว่าบอกเลยนะว่าตอนนี้เรามาตอนคาเฟ่กี่โมงบ่ายสามซึ่งปิดหรือเปล่าคาเฟ่กำลังจะปิดแล้วตอนนี้งั้นเรารีบไปกันดีกว่าค่ะ ด้วยค่ะเดี๋ยวเรามาเลยกันนะคะมาเลยกันนะคะคืออะไรสลวนมากมากันเลยนะคะที่ร้านแรกเลยค่ะร้านกราฟไปค่ะ
มากันเลยนะคะ
ตาจ้าทุกคนมาเดี๋ยววันนี้เราจะขออีทเป็นแบบว่า กาแฟแบบ luxury แบบอะไร ไปค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเนี่ยนะคะ ก็ได้มุมถ่ายรูปแล้วนะคะ แบบว่าโมเดลโมไซนะคะแบบ artist ติดติดอะไรอย่างงี้นิดนึงนะคะ ซึ่งวิธีการถ่ายรูปของเนทลงใน ไอ จี เนี่ยเลยก็คือวิธีแรกเลยก็คือพยายามถ่ายให้ตัวเองแบบว่าสูงมากที่สุดแบบเท่าที่จะสูงได้ก็คือพยายามเอากล้องเนี่ยถ่ายให้มันแบบว่าพอดีกับเท้าเรานะคะทุกคนแบบไม่เลยไม่เกินเท้าแบบพอดีเป๊ะๆอย่างนี้เลยนะคะ ก็มารอดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง
เนทกาแฟ เอา เนทโทรศัพท์ ไม่สนใจเลย เนททำอะไรไม่สนใจเลย
คือเนทอะกำลังเล่นเกมนี้เลยค่ะทุกคนนี่เลย OIC Risk Protector คือเกมเนี้ยมันเป็นเกมแบบให้ความรู้เกี่ยวกับประกันภัยทุกคนแบบพื้นฐานความรู้เลย เกมเนี้ยเหมาะมาก เขาแบบว่าเหมือนการใช้ชีวิตจริงในเกมเราสามารถแบบว่ารับรู้ถึงความแบบปลอดภัยในชีวิต แบบเห็นความสำคัญเกี่ยวกับประกันภัยอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนสามารถสร้างบ้านได้นะคะ แสดงให้เห็นถึงความเสี่ยงและเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด สามารถหมุนสปริงแบบนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการแบบว่าดำเนินการในเกมทุกคนเดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะคะ แต่ว่าเกม OIC Risk Protector ตัวนี้นะคะ อยู่ภายใต้คณะกรรมการการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภนั่นเองค่ะทุกคน คือตัวนี้สามารถโหลดได้เลยนะคะที่ Play Store หรือ App Store ก็ได้ค่ะทุกคนให้ความรู้ด้วยไม่ใช่แค่เกม คือเน็ตต้องขออนุญาตเล่นต่อก่อนนะทุกคน คือมันให้ความรู้ด้วยแล้วก็สนุกด้วยค่ะ ต่อไปนี้เราไปคาเฟ่กันอื่นบ้างดีกว่าค่ะ ไป โอ๊ยเห็นไหมคะทุกคน อุ้ยอันนี้เจ็บจริง <laughs> เห็นไหมคะ ว่าประกันภัยอ่ะมันสำคัญต่อชีวิตเรา แค่เราหกกันล้มคุบกบแค่นี้เราก็สามารถเข้าโรงพยาบาลอะไรได้แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องเห็นความสำคัญเกี่ยวกับประกันภัย แล้วก็โหลดเกม OIC Risk Protector มาเล่นกันนะคะ อันนี้ขอเข้าโรงพยาบาลก่อนค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กันร้านที่สองแล้วนะคะ นี่เลยแบบว่าเป็นร้านคือแบบน่ารักมากนะคะทุกคน ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน แต่ทุกคนรู้ไหมว่าเกม OIC Risk Protector เนี่ย เหมือนเป็นเกมพกพาในมือถือทุกคนเป็นเกมคัดชั่วอะไรอย่างนี้นะคะ คือสามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัยเหมือนเนี้ยจะถ่ายรูปอย่างเงี้ยก็สามารถแบบเล่นได้เลยอย่างเงี้ยได้เลยอ่ะแม่เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นโหลดมาเล่นกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน โพสโพสเดินและเดินและเดิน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 ย่ำซ้าย ขวาไปเชิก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 แล้วบังอาฮักขึ้นบังอาฮักเช็ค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  คนงงเลยไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่าเช็คอินลงไอจีภูเก็ตเช็คอินเช็ค ทุกคนรู้ไหมว่าพอเราอยู่ภาคใต้เนี่ยเราเป็น center ไงเราเป็น center หัวเมืองภาคใต้ไงน้องเนตตี้ได้หมดไม่ใช่ น้องเนสตี้สไปซี่กับพี่เจนนี่ได้หมดถ้าชื่อเราเป็นหัวเมืองภาคใต้อันนี้เป็นหัวเมืองจังหวัดพังงาแอดภูเก็ตละนองแบบสามเมืองพี่เจนนี่เป็นอะไรนครศรีอะไรอย่างงี้นะคะทุกคนเป็นสองหัวเมืองที่แบบเป็น center ภาคใต้สองคนปังๆค่ะไปไหนเราจะรู้สึกเป็นดาราภาคใต้นี่มันดาราภาคใต้เลยนะ และอีกมุมหนึ่งเลยที่ใครมาภูเก็ตก็ต้องถ่ายนะคะทุกคนมุมนี้เลยค่ะ center สุดๆโอ้โห ไซต์งานวัดกินได้ทั้งอำเภอนะคะไปค่ะเราไปถ่ายรูปกันดีกว่า ทุกคนค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปถ่ายเนี่ยคือเนี่ยเป็นทางม้าลายอ่ะแพนกล้องเลยตากล้องแพนกล้องเลยเป็นทางม้าลายแล้วแบบว่ามันอาจจะเกิดความเสี่ยงและความไม่ปลอดภัยใช่ไหมตากล้องเพราะฉะนั้นเราเราต้องมีความรู้ก่อนเกี่ยวกับเรื่องประกันภัยเออเพราะฉะนั้นถ้าใครยังแบบว่ายังไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องประกันภัยลองไปโหลดเกม OIC Risk Protector มาเล่นเลยค่ะทุกคนจะได้ความรู้ที่แบบว่าไม่ต้องพกเป็นกระดาษอะแต่เป็นเกมที่พกพาได้แบบบนมือถือก็ได้เลยเลยวุ่นวายวุ่นวายวุ่นวายเหมือนตายวันแรกสุดๆค่ะบอกเลยอย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันค่ะ OIC Risk Protector ค่ะได้ความรู้เรื่องประกันภัยแน่นอนว้ายวุ่นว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 ายประกันภัยประกันภัยอะไร วุ่นวายเหมือนตายวันแรก อุ้ย มุมนี้เหมือนผีแพงนะนี่เหมือนผีแพงนะ ทุกคนคือตอนนี้อยู่ร้านที่สามแล้วเป็นร้านลับที่ไม่ลับเพราะคนภูเก็ตรู้หมดค่ะไปค่ะ อุ้ย แกรู้ไหมว่าเราใส่ส้นสูงแบบนี้เราขึ้นบันไดเราต้องเรียนรู้เรื่องประกันภัยนะเราต้องไปหัดเรียนรู้ใน โอ ไอ ซี เกมเลยค่ะทุกคนพาได้หนึ่งสองไปค่ะ ทุกคนค่ะคือเนทจะบอกเลยนะคะว่าเรื่องประกันภัยเนี่ยเป็นอะไรมากที่คนเราเนี่ยมองข้ามผ่านไปเยอะมากๆเลยแต่จริงๆมันสำคัญต่อชีวิตเรามากเลยนะทุกคนเออเราต้องเรียนรู้เรื่องประกันภัยกันด้วยนะคะซึ่งเนทแนะนำเลยค่ะ OIC Risk Protector นะคะทุกคนคือเป็นเกมที่แบบว่าเป็นเกมที่พูดง่ายๆคือเป็นเกมที่เราอยู่ในเกมแต่เราสามารถสร้างบ้านเรียนรู้ในชีวิตทุกอย่างอะไรอยู่ในนั้นได้ทุกอย่างเลยก็คือเป็นการให้ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องประกันภัยอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนและเกมนี้นะคะจะแสดงให้เห็นถึงความเสี่ยงและความไม่ปลอดภัยหรือแบบเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดขวัญให้ไม่คาดขวัญคาดฝันค่ะทุกคนเหมือนเมื่อกี้ที่เนทแบบว่าโลมากๆเหมือน หรือว่าแบบแม้แต่จะใส่ส้นสูงอาจจะลื่นบันไดหัวแตกตายพร้อมเผาแบบวุ่นวายเหมือนตายวันแรกจริงๆอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ ส่วนใครที่สนใจเล่นเกมนี้นะคะ ในแคปชั่นนะคะจะมีลิงก์นะคะ ไปทุกคนไปลองดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะคะ
ก็จะมีกิจกรรมให้เก็บคะแนนนะคะ รอบ final ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่ผ่านมาจนถึงวันที่ สามสิบ กันยานี้ค่ะ ผู้ชนะ สอง อันดับแรกนะคะ จะได้เข้าร่วมแข่งขันนะคะ ที่งาน Thailand Insure Tech Fair สองพันยี่สิบสอง ณ เมืองทองธานีค่ะ เพื่อชิงรางวัล Smart Watch และ iPhone สิบสาม และเงินรางวัลอีกมากมายเลยค่ะทุกคน
นะคะวิธีการเล่นเนี่ยเป็นยังไงวาร์ปเลยค่ะ
ทุกคนค่ะเน็ตบอกเลยนะคะ ว่าวิธีการเล่นเกมนี้คือง่ายมากค่ะทุกคน อย่างแรกเลยนะทุกคนก็สร้างตัวละครก่อนเลยค่ะ สามารถเลือกได้เลยค่ะ ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ และเข้ามานะคะ ก็จะเป็นหน้า home เลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เขาจะมีหัวใจนะคะ ทุกคนนะคะ ไว้ทั้งหมด ห้า ดวงค่ะ เพื่อเป็นการเสี่ยงดวงนะคะ ไปเล่น spin ค่ะ spin นะคะ ก็คือเป็นการเสี่ยงดวงเช่นกันค่ะ ว่าเราจะได้รับเงินเซมซีหรือว่าการแบบว่า battle นะคะ การ battle ในครั้งนี้นะคะ ก็คือวิธีการป้องกันตัวนะคะ เลือกนะคะ ให้เลือกการ์ดนะคะ ประกันที่เหมาะสำหรับการป้องกันนะคะ เวลาโดนโจมตีนะคะ และมีอีกค่ะทุกคนมี quiz คำถามประจำวันนะคะ เกี่ยวกับ
ประกันภัย
ในแต่ละวันค่ะ และยังไม่พอค่ะ หน้าโซนนะคะ ก็จะมีการแบบว่าการซื้อของ up level ต่างๆนะคะทุกคนเหมือนการใช้ชีวิตในเกมเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะทุกคนเนทบอกแล้วค่ะว่าเล่นง่ายมากแถมได้ความรู้เรื่องประกันภัยด้วยค่ะ เกมดีๆอย่างเงี้ยควรมีโหลดไว้ในมือถือนะคะทุกคนสนุกด้วยแถมได้ความรู้ด้วยเลิศจริงๆค่ะทุกคนบอกเลยนะคะว่าอย่าลืมนะคะไปโหลดเล่นกันนะคะ OIC Risk Protector นะคะ บอกเลยว่าสนุกมากๆและได้ความรู้ด้วยค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วก็คาดว่าจะได้แบบทริคและความรู้การถ่ายรูปจาก Nesty Spicy คนสวยคนนี้แบบว่านิดนึงนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ เนทขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย